สวัสดีครับเออตอนนี้เรากำลังขับรถนะฮะจากตัวทาคายาม่าไปยังเมืองมัตสึโมโตะนะครับ ซึ่งระหว่างที่ขับเนี่ยเราจะขับลัดเลาะตามเขานะฮะ ซึ่งมันมีทั้งหิมะตกโปรยปราย แล้วแล้วก็มีบรรยากาศคือหิมะแบบสดๆใหม่ๆนะฮะแบบกำลังปุยนุ่นเลยเมื่อกี้ผมลงไปเล่นมาแล้ว ใน ข้างทางนะฮะกับทางทีมงานลูกทัวร์นะฮะ แต่คราวนี้คือเราก็อยากให้บอกว่าทุกท่านได้เห็นบรรยากาศแบบว่า ข้างทางที่สวยสดงดงามนะฮะก็จะมีพวกภูเขาอะไรทิวเขาระหว่างทางพร้อมกับหิมะนี่เนี่ยจะเห็นว่าปุยปุยนุ่นลอยอยู่ระหว่างทางนี่เลย ก็เลยขออนุญาตนะ record นะฮะเอาเอามาแชร์หน่อยแล้วกัน ขอบันทึกนี้ไว้สัก สักสิบนาทีนะฮะระหว่างทางนะครับ ตอนนี้เรากำลังขับสวนทางกับ หิมะที่กำลังตกอยู่นะ ซึ่ง สังเกตตามกิ่งไม้ต่างๆเนี่ยก็จะมีมีต้นไม้ที่ เขาเพิ่งผละใบออกนะฮะแล้วก็เหลือแต่กิ่งก้านนะฮะแล้วก็มีต้นไม้ที่ไม่ผละใบไม่ผลิใบไม่ผละใบก็จะมี มีพวกตัวหิมะเนี่ยเกาะอยู่ บนต้นไม้อยู่เลยเพียบ ในการขับลักษณะนี้นะครับเราก็ต้องใช้รถที่มียางประเภทยางคือ winter tire นะครับก็คือจะมีดอกยางพิเศษ อุณหภูมิข้างนอกก็อยู่ที่ประมาณสามองศา เย็นๆสบายๆเพราะใส่เพราะเราใส่ตัวแจ็คเก็ตใส่เสื้อโค้ทแล้วก็มี Heattech ด้วย สังเกตฮะถนน ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะมีความประหลาดอยู่อย่างนึงคือ เส้นแบ่งเลนเนี่ยมันจะมีแค่สีขาว ซึ่ง เอ่อบางบางทีมันมีสีขาวแต่ว่าบางทีก็จะมีสีส้มออกมา บางทีก็สีขาวอย่างเดียวบางทีก็เออก็ประหลาดดีอย่างนึง เอ่อเรากำลังไปมัตสึโมโตะนะครับตามป้ายอยู่ ตามทางหลวงหมายเลขหนึ่งห้าแปด ระยะทางอีกห้าสิบแปดกิโล เดี๋ยวขอทำละอีกห้านาทีนะครับเดี๋ยวพอละเพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่มันผ่านพวกภูเขาอะไรต่างๆสังเกตเมฆข้างบน ดูข้างบน ดูบนดูบนยอดเขา อ่าหิมะหนาเลย มีป้ายระวังถนนลื่นนะ